Hello everyone. สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ทุกคนนะคะ มาพบกับครูนุ่นในรายวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยนะคะ อ่ะ วันนี้ today we are learn about lesson sixteen in on under in on under นะคะ ก็คือ preposition บอกตำแหน่งนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลย in แปลว่าใน in แปลว่าใน on แปลว่าบนนะคะ on แปลว่าบน under แปลว่าใต้หรือข้างล่างนะคะ คำเหล่านี้จะใช้กับ การบอกตำแหน่งของสิ่งของนั้นๆนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เรามาดูกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ Number one where is the bird คะ นกอยู่ตรงไหนคะ A bird A bird is on the car นะคะ Number two where is a cat Where is a cat แมวอยู่ตรงไหนคะ A cat is under the table ก็คือแมวอยู่ข้างล่างโต๊ะนะคะ Number three where is a crocodile Where is a crocodile ก็คือ A crocodile is in the box นะคะ Number four where is a toothbrush A toothbrush is on the hat ก็คือแปรงสีฟันอยู่บนหมวกนะคะ Next อ่า เด็กๆดูหน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะคะ ต่อไปก็เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ Listen and say นะคะ ฟังและพูดนะคะ หน้าหนึ่งร้อย one hundred and seventeen นะคะ Listen and say ก็คือฟังและพูดนะคะ โอเค A monkey is in the tree. A monkey is in the tree นะคะ ก็คือ ลิงอยู่ ต้นไม้อยู่ในต้นไม้นะคะ Next number two a crocodile is under the tree นะคะ ก็คือจระเข้อยู่ใต้ต้นไม้ แมวสีเหลืองเรียกว่า oh no you are on the dog ก็คือ คุณอยู่บนสุนัขนะคะ Next โอเค นักเรียนสังเกตอ่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเขาจะใช้คำว่า is นะคะ กับ คำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ เขาจะใช้คำว่า is เห็นไหมคะ is นะคะ Next เห็นอ่ะ อันนี้เขาจะใช้คำว่า are นะคะ เพราะว่าเป็นพหูพจน์นะคะ ต่อไป two toothbrush are in the hat. Two toothbrush are in the hat ก็คือ อะไรคะ แปรงสีฟันสองด้ามอยู่ในหมวกนะคะ ต่อไป Five rulers are under the chair ก็คือไม้บรรทัดอยู่บนนะคะ เออ อยู่ข้างล่างเก้าอี้นะคะ ต่อไป two cats are on the table ก็คือแมวสองตัวอยู่บนโต๊ะนะคะ Next โอเค one hundred uh, open your book page number one hundred and nineteen นะคะ Fun with the alphabet นะคะ Q นะคะ Q ก็คือ Q queen ราชินีนะคะ Q quack quack ก็คือเป็ดนะคะ ต่อไป R R ก็คือ R ribbon ก็คืออะไรคะโบ R rabbit กระต่ายนะคะ R rice ข้าวนะคะ Next open your book page number one hundred twenty one hundred twenty เขียนคำบุพบทที่มีความหมายตรงกับภาพและฝึกพูดนะคะ Number one, where is the bird? Number one, where is the bird? Under. Yes. Number two, where is the bird? On the car นะคะ Next, number three, where is the bird? In นะคะ Next โอเค ข้อสองเขาบอกว่าจับคู่ภาพกับประโยคที่สัมพันธ์กันนะคะ ครูนุ่นก็จะอ่านแล้วก็แปลแล้วเด็กๆก็โยงนะคะ The ants are under the table ก็คือมดอยู่ใต้โต๊ะนะคะ The boy is on the ball ก็คือเด็กผู้ชายอยู่ข้างบนลูกบอลนะคะ Next, number three, the rat is under the cow นะคะ ก็คือ หนูอยู่ใต้วัวนะคะ อยู่ข้างล่างวัวนะคะ ต่อไป the toothbrush is on the hat ก็คือ แปรงสีฟัน อยู่ไหนคะ อยู่บนหมวกนะคะ Next, the crocodile is in the box ก็คือจระเข้อยู่ในกล่องนะคะ Number one, picture number one match Sentence number two นะคะ The boy is on the ball นะคะ Next picture number two match sentence number one นะคะ The ants are under the table. Next, number three. Picture number three match match เลยคะ Sentence number five นะคะ The crocodile is in the box. Number four อ่าอะไรคะ Picture number four match sentence number three นะคะ The rat is under the cow นะคะ Number five the match sentence number four นะคะโอเคเด็กๆทำตามครูนุ่นได้เลยนะคะ Next ดูภาพแล้วเติมคำบุพบทให้ถูกต้องนะคะ โอเค number one a reflect อ่าหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ one hundred twenty-one นะคะ ดูภาพแล้วเติมคำบุพบทให้ถูกต้อง Number one a refrigerator is จุดจุด the kitchen ตู้เย็นอยู่ไหนคะ In the kitchen ก็คือในห้องครัวนะคะ Number two a cat is จุดจุดจุด the chair แมวอยู่ไหนคะ Under the chair. Number three three kites are จุดจุดจุด the table ก็คือ on the table ก็คือว่าวอยู่บนโต๊ะนะคะ Number four two cat are จุดจุดจุด the basket แมวสองตัวอยู่ไหนคะ In นะคะ อยู่ในตะกร้า Number five four chair are จุดจุด the kitchen ก็คือ in เหมือนเดิมนะคะ Next เรียงประโยคให้ตัวเรียงประโยคให้ถูกต้องแล้ววาดภาพประกอบลงในสมุดนะคะ โอเค ข้อหนึ่งเขาให้คำว่า on each table a clock the เราเปลี่ยนประโยคใหม่เป็น a clock is on the table นะคะ number two number two เขาให้คำว่า three six cows under the R นะคะ ก็จะเป็น make the sentence six cows are under the tree นะคะ Number three อ่ะไปคำว่า a in rabbit box the is ก็จะเป็น A rabbit is in the box. Number four, the two under dogs are chair นะคะ ก็จะเป็น Two dogs are under the chair. Number five, is a television on the cat? Make the sentence ก็จะเป็น A cat is on the television. Number six, car boys are four in the นะคะ ก็จะเป็น Four boys are in the car นะคะ โอเค Today it's time to say goodbye. See you next class นะคะ Goodbye.